เวลาเราใช้ปุ๋ยอะไรก็ตามเนาะ ปุ๋ยทางดินเนี่ยไอ้ปุ๋ยที่มันมีบวกธาตุอาหารพวกแคลกำมะถันพวกแมกนีเซียมเนี่ย
พวกจุลธาตุอ่ะ
ถูกจุลธาตุเนี่ยแพงหน่อยแต่คุณคุ้มนะ
ครับ อ่าครับ
คุณจะคุ้มนะผมไม่ได้เชียร์บริษัทไหนนะแต่ถ้าคุณดูค่ากระสอบแล้วอ๋อราคาอาจจะนำกว่าเขาไปราวๆสัก300แต่ต้นไม้ชอบมากเลยดีกับต้นไม้มากเลย
ครับ
บอกเลยว่าไอ้ธาตุอาหารที่ใช้ฉีดทางใบอ่ะใบแห้งก็จบแล้วอ่ะ
เอาเงินหนึ่งจริงพอ
เขาบอกแล้วความชื้นก็มีก็จบตั้งแต่วันนั้นมันก็ตกตะกอนแล้วตกผลึกแล้วตกตะกอนแล้วแต่ถ้าทางดินเนี่ยขอยืมคำพูดของครูบาอาจารย์นะดินเนี่ยธนาคารดินเนี่ยธนาคาร ATM พืชบัตร ATM ของพืชคือน้ำ นึกภาพออกยังดินธนาคารน้ำเราให้เข้าไปเนี่ยถือว่าเอาบัตร ATM ไปส่งให้กับ เจ้าหน้าที่รากต้องอธิบายต่อไหม
โอ้โหนะ
น้ำเนี่ยคือบัตร ATM ดินคือธนาคารไอ้ถาดอาหารไปรออยู่แล้วแคลแมกสังกะสีโบรอนอะไรต่างไปรออยู่แล้วพอมีน้ำปั๊บรับใบบัตร ATM ต้นไม้กดกินเลยกินแค่ไหนกดแค่นั้นกินแค่ไหนกดแค่นั้นแต่ถ้าพ่นทางใบ เฮ้ยตอนนี้ต้องการแคลเซียมเยอะใส่ไปเลยบ้านรวยครึ่งลิตรต่อน้ำ200 ลิตรใบแห้งก็จบแล้ว จบภายใน5 นาที10 นาทีจบแล้วจบจริงๆไม่ได้หรอก แต่ถ้าทางดินให้เขาเกินไปก็ไม่เป็นไร
ครับ
เติมทางดินไว้จบเลยที่จริงอ่ะปัจจัยทางดินที่เราให้เขาไปอ่ะบางครั้งชาวสวนไม่รู้หรอกว่าในนั้นมันมีอะไร ที่นอกเหนือจากที่เขารับรู้ ยกตัวอย่างอย่างเช่นในขี้เถ้าแกบก็เห็นก็ใส่กันก็ใส่ตามๆนะ
ครับ
แต่ในนั้นหารู้ไหมว่ามันมีทั้งแคลเซียม มีทั้งคาร์บอน มีทั้งโพแทส
ครับ
และอินทรีย์วัตถุเนี่ยไอ้สิ่งพวกเนี้ย ครูบาอาจารย์ด้านปฐพีเขาบอกว่า ฟอสฟอรัสจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมีอินทรีย์วัตถุ
ครับ
หรือแม้แต่ล่าสุดเนี่ย แคดเมียมเนี่ย ก็ย่อยสลายได้โดยอินทรีย์วัตถุ
นะโดยฮิวมัสโดยฮิวมิกโดยอินทรีย์วัตถุ
โดย
ครับ
ด่าง
ครับ เอาไปจัดการ
ขี้เถ้าแกบเนี่ย คุณูปการเยอะมาก
ครับ
พอยืนยันอย่าง ยืนยันได้เป็นวิทยาศาสตร์เลยว่า
ครับ
พ่อเนี่ยหลอดมากับดินพ่อดินทรายเนี่ย
ครับ
พ่อได้ดิบได้ดีมาเนี่ยต้องยก ความดีให้กับขี้เถ้าแกบจริงๆเลยเป็นปัจจัยการผลิตที่โบราณโบราณบ้านนอกบ้านนอก ฟังดูแล้วมันโบราณทั้งโบราณทั้งบ้านนอกแต่ดีจริง ใครไม่เชื่อลองดูได้ ไอ้ต้นหงอยๆไปซื้อลองมาสัก3กระสอบ5กระสอบแล้วลองมาแบ่งใส่ดูนะดูซิว่าภายใน2เดือนเนี่ยคุณจะเห็นอะไร เราลองนึกซิว่า ผู้ที่เขาทำต้นไม้ขายอะเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้มี ข้อมูลด้านเชิงลึกเท่าไหร่หรอกนะ
ครับ
ก็เห็นก็ทำตามกันสุดท้ายอ่ะทำไมกาไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยที่มันอยู่ในขี้เถ้าแกลบอย่างเดียว 100% รากมันถึงมหาศาลนะ มันออกรากจริงสารอาหารมันก็ไม่ได้มากแต่มันสามารถเรียกรากออกมาได้ คืองี้พยายาม ดินในแต่ละพื้นที่เนี่ยนะ ประวัติความเป็นมาไม่เหมือนกันเลย แปลงนี้ ที่นาถมขุดสระดินชั้นล่างมาถมแปลงนี้ปลูกมันสำปะหลังมาอย่างโชคโชนแปลงนี้เป็นสวนยางมาเป็นเวลา5 5 6 70 ปีจากสมัยปู่ย่าตายาย แล้วก็เอามาทำสวนจับรวมกันทำสวนมาเลยใช่ไหม
ใช่
และอินทรีย์วัตถุ ถ้าเราไม่เติมอะแล้วเราก็มาบอกว่าไม่งามปุ๋ยตัวนี้ไม่ดีปุ๋ยย่อนั้นไม่ดีใส่ไปใส่มาใบไม้โอ้ขาดปุ๋ยใส่ปุ๋ยต่อไปอีกไม้หนักเข้าไปอีกใส่ไปใส่มาเอาไปซื้อกิ่ง
ครับ คือเก่งเลย
แต่เราละเลยที่เราจะมองไปเรื่องอินทรีย์วัตถุแล้วอินทรีย์วัตถุที่จะไปทดแทนได้มากให้เพียงพอในระยะเวลาอันสั้นๆเนี่ย มันไม่ใช่อินทรีย์ที่แฝงมาในรูปของปุ๋ย
ครับ
มันจะต้องเป็นกากที่เยอะๆ
ครับ
กากที่เยอะๆเราจะเห็นว่าในแปลงพริกไทยเก่าๆในทุเรียนที่มีการปลูกมะละกอหรือปลูกกล้วยไข่มาก่อนเนี่ยไอ้สามส่วนเนี้ยพยายาม หลังจากที่มะละกอตายไปกล้วยเอาออกไปปั๊บนะทุเรียนเนี่ยมันงามมากเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมมรดกจาก ขี้หมักอินทรีย์ทั้งหลายที่ใส่มะละกอหรือไก่กับกล้วยไงพยายามคิดว่ามะละกอกล้วยมันจะกินหมดเหรอเศษซากกากมันเง่าของกล้วยรากของมะละกอที่มันย่อยสลายผุพังไปเนี่ยมันก็คืออินทรีย์วัตถุอย่างดีๆนี่เองดินที่เคยทึบๆรากกล้วยฟอ มีอะไร อากาศ
เป็นโพรง
เป็นโพรงมีอากาศเพราะ
ครับ
และอะไรกินต่อล่ะจุลินทรีย์ไส้เดือนดินถูกไหม
ครับ
แล้วมันปล่อยอะไรล่ะมันก็ปล่อยอะมิโนอ่ะ
ใช่ครับ
ในขี้ไส้เดือนมีอะมิโนอ่ะจุลินทรีย์ก็ขี้ออกมาก็เป็นอะมิโนอ่ะเห็นป่ะ เพราะนั้นเนี่ยใช่หลายคนรังเกียจกล้วยไม่เอาปลูกกล้วย ทุเรียนทรงเป็นสมุนผอมสูงชะลูดแบบนี้ไม่เอาแต่มันผอมได้เดี๋ยวพอผ่านไปสักครึ่งปีเท่านั้นเลยมันก็จะกลับมาเรามีกรรมวิธีในการตัดยอดตัดกิ่งกรีดต้นเดี๋ยวมันก็เบ่งออกแต่สิ่งที่เราได้คือมรดกบุญเก่าของมะละกอของกล้วย เพราะฉะนั้นดินที่เราเอามาทำสวนกันที่ในยุคทุเรียน200กว่าเนี่ย
ครับ
ดินเกรด C นะ ไม่ใช่ดินเกรด A นะ
ครับ
เกรด C เกรด B เลยนะนานะขุดดินนิยมขุดสระดินชั้นล่างลึกประมาณ5
ครับ
เมตร 10 เมตรนะเอามาถมปลูกพืชอย่างนั้นก็นี่ไงใส่แล้วปุ๋ยที่มีอินทรีย์มันต้องอิ่มในระดับหนึ่งมันถึงจะต่อยอด
ครับ
แต่ถ้าเริ่มต้นแล้วต้องพึ่งพวกอินทรีย์วัตถุจากปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกขี้เถ้าแกบหรือเศษซากวัสดุที่มาจากใบไม้ใบหญ้า พยายามเชื่อไหมพอมีเพื่อนๆชาวสวนเยอะบางคนทำสวนมา 30-40 ปีนะ
ครับ
ไม่เคยรู้จักปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกเลย
ครับ
แล้วเขาก็บ่นว่าปุ๋ยจุดนี้ก็ใส่เกินแล้วไม่งามไอ้ที่ใส่ตั้งแต่เกรดล่างเกรดกลางจนเกรดบนก็ยังไม่งาม พอไม่งามก็เจอปัญหาแตกใบอ่อนแล้วลูกร่วง
ใช่
เห็นไหมพูดไปพูดมาวนมาที่
อินทรีย์วัตถุ
อินทรีย์วัตถุ
ความสมบูรณ์ของดินทำให้รากมัน
ถ้ามันไม่สมบูรณ์
สมบูรณ์
มันก็วนมาเจออีหลอบเดิมก็คือแตกใบอ่อนแล้วลูกร่วง มันไปไม่พ้นเรื่องนี้เลย
ครับ